สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ คิดถึงแพทบ้างหรือเปล่า หลายๆคนก็ข้อความมาทุกครั้งที่แพทไม่ได้ทำคลิปเนี่ย จะมีลูกดวงแบบว่าข้อความกันเข้ามาว่า อ้าววันนี้ไม่ทำคลิปเหรอคะ อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบรู้สึกดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามีคนคิดถึงเรา แล้วบางทีแพทก็เหนื่อย <laughs> บางทีแพทก็แบบว่าขอพักบ้างนะคะ อะไรอย่างเงี้ย แบบบางทีอาจจะไปงานตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้ก็มีบ้างนะคะ แล้วก็วันนี้เพื่อน แพทดีใจมากเลย เพราะว่าแพทได้ไพ่ใหม่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว โอ้ เครื่องร้อนมากเลยนะคะ เพื่อนแพทจะ อันนี้เป็นแค่ส่วนเดียวนะคะ ที่เอามาอวด เอาอวด เอาอวดนะ แต่จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้ นี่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  พี่เพื่อนๆดูเลย เยอะไหมคะ มาทุกรูปแบบ แล้วบางอันก็อ่านยาก บางอันก็อ่านง่าย แต่ แต่ส่วนใหญ่จะอ่านค่อนข้างเป็น advance แล้วเนาะ เป็น เป็นระดับ advance แล้วนะคะ เนี่ยมีไพ่แบบสวยๆ เป็นแบบโรแมนติก มีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ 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 อันนี้เลิศสมันแตนมากมายนะคะ บางไพ่เนี่ยแพทก็สั่งมาจากอเมริกาเลยเนาะ แล้วก็หุยค่าไพ่นี่ไม่ได้ถูกเลยนะเพื่อน เพราะว่าแพทจะพยายามไม่เอาไพ่ที่เป็น ที่เป็น เอ่อ แพทพยายามเอาไพ่ที่เป็น original นะคะ ก็บาง บางอันก็จะเป็นแบบกล่อง กล่องเหล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย เป็น original บางอันก็แบบว่าแพงมากนะคะ แต่ว่าเนาะ เพื่อเพื่อนๆเราทำได้เสมอ เอ๊ โอเคค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจจุดเทียนมหามงคลคราวที่แล้วเขาจุดกันไปแล้ว เรื่อง เอ่อ บารมีเนาะ คราวนี้ค่ะเพื่อนๆ เรื่องเมตตามหาเสน่ห์โดยเฉพาะ ใครสนใจจุดเทียนมหามงคล เสริมเสน่ห์ให้กับตนเอง ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลย สำหรับใครที่แบบว่าอยากให้คนรักคนหลงคนแบบว่าสนใจเรานะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนนี้คือวันที่เราจะจุดเทียนมหามงคลก็ติดต่อกันเข้ามาก่อนวันนั้นนะคะ เพื่อนๆ โอเค วันนี้แพทจะอ่านใช้ไพ่ไหนอ่านให้เพื่อนดีเนี่ย เออ แพทแบบหลายใจมากเลย แพทว่าแพทจะใช้ไพ่สวยๆ แบบว่าเป็นโรแมนติกโรแมนติกให้เพื่อนๆทุกคนเลยดีไหมคะนะ เพราะเรากำลังจุดเทียนมหามงคลเสริมเสน่ห์ก็ต้องมีอะไรที่มันเป็นโรแมนติกนิดนึง อย่าลืมนะคะ ทุกคนต้องรีบติดต่อกันเข้ามาก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เพราะว่าเราจะจุดเทียนวันนั้นเนาะ อืม แล้วก็ใครบอกว่าฉันชอบเป็นแนวแบบว่ามีอะไรติดกระเป๋าติดตัวติดตัวฉันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ก็ต้องเป็นแนวน้ำมันว่าน ถ้าชอบที่แบบไม่ ไม่ได้จุดเทียนมหามงคลเนาะ ก็จะเป็นแนวน้ำมันว่านดอกทองตัวนี้ คือสำหรับเสริมเสน่ห์โดยเฉพาะ เป็นพวกเสริมเรื่องความรัก ใครมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยต้องตัวนี้นะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าความรักความสัมพันธ์ฉันโอเค แต่ฉันไม่มีตังค์ ไม่มีเงินไม่มีทอง เราก็ต้องการที่จะหางานใหม่ๆ เงินใหม่ๆเข้ามาก็ต้องตัวนี้เลย เครือเขาหลงเท่านั้นนะคะ ที่จะดึงดูดทรัพย์ทั้งคู่เนี่ยสามารถเอาใส่กระเป๋าติดพกกระเป๋าได้เลย แล้วทากลางหน้าผากก่อนไปงานหรือว่าก่อนออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่พระจะทาทาก่อนออกจากบ้านหรือว่าก่อนสวดมนต์ก็จะดีเหมือนกัน ใช่ แพทเป็นคนชอบสวดมนต์ตอนเช้า บางทีก็เช้าเย็นเลย อืม จัดเข้าไปให้เต็ม แต่เพราะว่าเป็นเพราะว่าแพททำหน้าที่นี้ด้วยเนาะ ก็เลยต้องเปิดตาที่สามอยู่เสมอๆนะคะ แล้วถ้าใครเป็นแนวแบบน้ำหอม นี่ คนที่ชอบน้ำหอมเนี่ยพลาดไม่ได้กับตัวที่เสริมเสน่ห์ที่ดีที่สุดคือ น้ำหอมพระแม่รัศมี มีทั้งกลิ่นกุหลาบและกลิ่นมะลิ หอมมากๆ ตรึงใจมากๆ แล้วก็ถูกมากๆ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะ มีรวมค่าส่งแล้วด้วย อ๋อ ถูกสุดๆ แล้วทำจาก อ่า ดอกไม้แท้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผ่านพิธีพราหมณ์มาจากประเทศอินเดียแล้วด้วย นี่ เลิศสแมนแตน อุ้ยตายละ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นการ support ช่องของเราด้วย แล้วถ้าใครก็สนใจพวกหินมงคลก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกัน เป็นพี่สาวของพี่นิลินเป็นคนที่ทำนะคะ ก็เป็นการ support ช่องอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อน Secret of Love um, of the Rose Garden อะไรเนี่ย Secrets of the Rose Tarot มาดูกันว่าเขาจะบอกอะไรกับเรานะคะ โอเคเพื่อน แพทต้องแบบแกะกล่องให้เพื่อนเห็นเลยว่าใหม่ ใหม่จริงๆ โอ้ยยังมีกลิ่นไพ่ บางคนบอกว่าอยากแบบว่าอยากได้ไพ่ที่แบบขลังๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ request กันได้นะคะเพื่อนๆอยากได้ไพ่แบบไหน ตอนนี้เป็นยังไงเนี่ย Page of Pentacles ขอดูนิดนึง ว้าย Three of Swords เกิดอะไรขึ้นกับคนของคุณคะ คุณเจอกับคู่รักที่อายุน้อยกว่าเป็นไปได้ หรือว่านิสัยเด็กๆก็เป็นไปได้ แพทว่าคุณไปจับโป๊ะอะไรได้มาสักอย่างหนึ่งอะ คุณไปจับเขาโป๊ะเขามีคนที่สามหรืออะไรมือที่สามหรือเขาไปแอบคุย คุณอาจจะเห็นแบบข้อคงข้อความอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะ ว้ายตายแล้วทำไมเขาถึงเขาพยายามอธิบายนะ คนคนนี้เขาแบบ อื้อหือ จะเรียกว่าอธิบายหรือว่าจะเรียกก็แถอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ เออ คนนี้เขาพยายามจะ อธิบายให้คุณทราบอะนะคะว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างตัวเอง มันไม่ใช่อย่างที่ตัวเองคิดนะอะไรอย่างเงี้ยกลับมาก่อนแพทว่าเขามีคำอธิบายเยอะนะ แต่ว่าคุณไม่เชื่อใจแล้ว คุณโกรธ คุณงอน คุณหงุดหงิด คุณแบบเต็มที่เหมือนกัน เพราะว่าหลักฐานมันคาตาแล้วค่ะ แพทว่าคนที่จับได้ คนที่มาดูคลิปอันเนี้ย อย่าลืมนะคะ มันเป็นดวง random นะคะ บางคนก็ใช่ บางคนก็บางอย่างก็ใช่ บางอย่างก็ไม่ใช่นะ ต้องมาดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าสำหรับใครที่สนใจมาดูดวงส่วนตัว ให้เข้ากับสถานการณ์ของคุณจะได้เหมาะเจาะไปเลย แพทมีความรู้สึกว่าสำหรับพลังงานของวันนี้ เป็นการที่คุณจับได้เห็นแก่กับตาเลย แล้วก็หงุดหงิดมากๆกับความความสัมพันธ์นี้ โกรธเขามากๆ คุณคิดว่าเขาเป็นคนดีกว่านี้ แพทว่าคุณให้ความหวังกับความความรักครั้งนี้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้มากๆ ว่าครั้งนี้จะเป็นคนที่ใช่ คนที่ทำให้คุณสบายใจ คนที่เข้ามาอยู่เป็นคู่ที่แท้จริงกับคุณ แต่มันก็ไปเจออะไรที่ไม่น่ารักที่เขาทำ อย่างเงี้ย จริงๆคุณกับเขาก็รักกันแหละ มันมีความรักความสัมพันธ์ มันมีความผูกพันกันมากๆอยู่ตรงนั้น แต่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันทำให้เกิด หืม ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ มันเกิดแบบว่า อืม การทะเลาะกัน การจบกัน การ โอ้ย สู้ สู้ สู้กันน่ะ อืม กอาจจะมีคำพูดที่ไม่ดี อาจจะมีคำพูดจากฝั่งเขา หรือว่าฝั่งเราก็ได้ที่แบบว่าไม่ดีต่อกัน แพทมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเลย หืม ยากมากๆเลยอะ ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเหตุการณ์เนี้ย แพทคิดว่าคุณสองคนน่ะ รัก เคยรักกันมากๆ เคยใส่ใจกันมากๆ เคยดีมากๆ คุณไม่เคยคิดเลยว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณก็มาเจอแบบเต็มๆ คุณเหมือนฝันร้าย คุณเหมือน แพทมีความรู้สึกว่าคุณรู้สึกเหมือนคนโง่ อืม เหมือนฉันเป็นคนโง่ที่โดนหลอกมาตลอดหรือเปล่า อืม คุณโทษตัวเอง คุณโทษหลายๆอย่าง แพทมีความรู้สึกว่าคุณโทษตัวเอง แต่คุณก็ คือเขายังจะมาง้อยังไง คุณก็เริ่มจะไม่ ไม่ค่อยสนใจเขาแล้วล่ะ คุณเริ่มแข็งๆใส่เขาแล้ว คุณรู้สึกว่า คุณไม่รู้จักคนคนนี้เลยอะ คือมัน มันเป็นอะไรที่ อึ้งไปเลยอะว่านี่เหรอคือคนที่เราฝากเนื้อฝากใจฝากร่างกายฝากจิตใจฝากชีวิตไว้อะแล้วเขาเขากลับมาแทงข้างหลังคุณอย่างนี้เหรอคุณเริ่มที่จะต้องเข้มแข็งได้ด้วยตัวเองคุณจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะอือหือสงสารแพทมีความรู้สึกว่าเขาจะมาง้อนะคะกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่เขายังมีความรู้สึกให้กับคุณอยู่ถึงแม้ว่าจะเงียบไปหรือว่าจะมีการเลิกกันไปเลิกลากันไปก็เป็นไปได้แต่ว่าแพทมีความรู้สึกมากๆว่าเขาจะกลับเข้ามาง้อเข้ามาปรึกษาเข้ามาพูดคุยกับคุณเข้ามาอธิบายซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นคำว่าอืมนะหรือว่าอาจจะมาขอโทษก็ได้นะแพทว่าเขาอาจจะแบบหยิ่งๆหน่อยในการง้อของเขาอะนะต้องต้องทำใจนิดนึงอะเพราะคนนี้คนนี้อาจจะอยู่ไกลกับคุณคนไกลจากคุณก็ได้หรือว่าเป็นคนที่อยู่ไกลกันเป็นคนที่อยู่กันต่างจังหวัดต่างชาติต่างแดนอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์มันห่างกันออกไปอย่างนั้นก็ได้นะคะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อาจจะเดินออกไปก่อนในความสัมพันธ์นี้ออกไปออกไปพักใจก่อนออกไปให้คุณสสงบสติอารมณ์ก่อนก็เป็นไปได้นะเพราะว่าไม่งั้นจะอยู่กันแล้วก็คือจะไฟกันจะอื้อหือจะหึ่มกันขนาดนั้นอะคือคุณเองก็ไม่ฟังแล้วเพราะว่าคุณคุณก็แบบเล่นสายโหดแล้วเหมือนกันน่ะเขาก็รอวันที่คุณจะให้อภัยในสิ่งที่เขาทำเขารอวันนั้นนะเขาเขารู้สึกว่าเหมือนกับว่ามันจะเป็นไปได้ไหมถ้าจะได้กลับเข้ามาอืมเขารู้ว่าเขาทำผิดเขารู้ว่าเขาทำผิดต่อคุณมากๆแต่เขาก็รู้ใจตัวเองเหมือนกันว่าเขาเขาเขาอยู่โดยไม่มีคุณไม่ได้อะอืมเพราะคุณเป็นสิ่งเดียวเป็น choice เดียวที่เขามีจริงๆแล้วอืมเพราะว่าคนอื่นเขาไปเจอคนอื่นแล้วมันไม่ไม่ได้น่ารักเหมือนคุณไงเขาไปเจอคนอื่นอันนี้แพทต้องแอบปิดนิดนึงเพราะว่าไพ่บางไพ่นี่ก็สวยเกินนะคะเขาเขาแน่นอนอะค่ะเขาจะกลับเข้ามาพูดคุยในความสัมพันธ์เพราะว่าคนอื่นที่เขาไปเลือกหรือว่าเขาไม่ได้เลือกคนนั้นหรอกนะเขาก็คุณคุณคือเป็นเบอร์หนึ่งในชีวิตเขาอะแต่ไม่ไม่ว่าใครก็ตามไม่อยากจะเป็นเบอร์หนึ่งเท่านั้นนะเพราะว่าถ้าคุณเป็นเบอร์หนึ่งคุณก็จะมีเบอร์สองเบอร์สามใช่ไหมคุณอยากเป็น one and only เนี่ยเขารู้เขาก็ให้คุณเป็นคนคนนั้นแหละเพราะแล้วก็สิ่งที่เขาไปเลือกหรือว่าสิ่งที่เขาไปกระจุกกระจิกด้วยเนี่ยคนที่เขาไปผักตบชวาในชีวิตของเขาเนี่ยนะมันไม่ใช่ความจริงมันไม่สิ่งที่ Fulfill ไม่ใช่สิ่งที่เติมเต็มชีวิตเขาได้จริงๆ อืม พวกนั้นเหมือนผ่านมาก็ผ่านไปอะค่ะ มาไวไปไวประมาณนั้นมากกว่า ในชีวิตเขาอะ แพทว่าเขาง้อคุณแน่นอนอะ แต่คุณน่ะจะเงียบ เขามาง้อแน่นอนอะ แต่คุณน่ะเงียบแน่ อืม คุณ คุณงอนน่ะ คุณงอนแล้วเป็นคนงอนยาวด้วยนะ เป็นคนงอนแบบ อื้อฮือ ยาวๆ นานๆ เลยอะ แพทมีความรู้สึกว่า คุณไม่ให้อภัยใครง่ายๆ เพราะว่าคราวนี้มันเหมือนกันแบบ แทงข้างหลังที่แบบตบหน้ากลางสี่แยก อะไรอย่างเงี้ย เออ มันรู้สึกว่าการหักหลังครั้งนี้เป็นทำอะไรให้คุณแบบเปิดตาขึ้นมา เจอความจริงเป็นครั้งแรกว่าคนคนนี้ใช่เหรอ เป็น เป็นอย่างนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย คนที่คุณฝากความรักความหวังไว้ ตอนนี้แพทมีความรู้สึกว่าคุณอยู่กันคนละโลกเนาะ อืม ฝั่งเขาฝั่งคุณเงียบใส่กัน แล้วก็เหมือนอยู่กันคนละโลก เขาจะทำอะไรของเขาอะ คุณก็อาจจะบล็อก บางคนบล็อกไปเลย ไม่ให้อยากให้เห็น ไม่อยากให้พบไม่เจอ คือคุณงอนมากอะ คือคุณงอนมาก คุณโกรธมาก แล้วคุณอยากตัดมากๆด้วย แต่ว่าเนี่ย อืม Six of Wands จ้ะ โอ้ Wheel of Fortune อีก ไม่รอด ไม่รอดค่ะเพื่อน เดี๋ยวเขาก็จะกลับเข้ามา คุณเตรียมคำตอบให้เขาดีๆนะคะ ว่าคุณจะสน ยังจะสนใจให้เขากลับเข้ามาอีกไหม แพทว่าเดี๋ยวเขาก็กลับเข้ามาใน ในความรักความสัมพันธ์นี้อีก แต่การเป็นการกลับเข้ามาที่ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณยังต้องการเขาหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ต้องการเขาคุณก็สามารถจะตัดได้ คุณมี free will ที่สามารถจะตัดแล้วก็ไปหาคนอื่นๆที่มันดีกว่า มัน มันเติมเต็มมากกว่าได้ แต่ถ้าคุณแบบว่ายัง ยังรักเขาอยู่ ยังให้อภัยได้ ก็ลองดูว่าคำตอบของคุณคืออะไรนะคะ ไม่ต้องบอกแพท แต่สามารถเตรียมไว้ไปบอกเขานั่นแหละนะ และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ว่าคู่ของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไร แพทก็อยากรู้เหมือนกันว่า อืม คู่ของคุณน่ะจะได้กลับมาหรือเปล่านะคะ เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ คราวหน้าวันพรุ่งนี้หวังว่าเราจะได้ดูคลิปกันอีกนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ